สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 14 มกราคม กลับมาเจอกับทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี คลิปที่ท่านฟังอยู่นี้คือ EP 2 ในค่ำคืนวันเสาร์นะครับ วันเสาร์วันนี้มี 2 คลิป EP 1 จัดเน้นๆ ไปที่พรีเมียร์ลีกล้วนๆ ส่วน EP 2 ก็จะเป็นลีกอื่นๆที่มีความน่าสนใจ น่าลงทุน วันนี้ EP 2 นำมาฝาก 3 คู่ เป็นตัว 10 ดาว 2 คู่ 8 ดาว 1 คู่ คู่แรกครับ เคโมเนเซ่กับมอนซ่า คู่ที่ 2 เลเช่กับเอซีมิลาน และคู่สุดท้ายครับรองกับโอแซ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันไปด้วยขอบพระคุณครับ มาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป เครโมเนเซ่กับมอนซ่า ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี แข่งขันกันตอน 3 ทุ่ม สนนราคาให้ มอนซ่าบุกมาต่อที่เสมอนะ เคโมเนเซ่และมอนซ่าเป็นทีมระดับเดียวกันครับ ชื่อชั้นเกรดบอล ไม่หนีห่างอะไรกันเลย เพียงแต่ สถานการณ์ตอนนี้ในลีกแตกต่างกันเยอะ เคโมเนเซ่กลายเป็นทีมบ๊วยไปแล้ว และ จนถึงปัจจุบันก็ยังชนะใครไม่เป็น มีแต่ผลเสมอกับแพ้ แน่นอนครับพวกเขาสาหัสสากรรจ์เหลือเกิน แตกต่างกับมอนซ่าที่ตอนนี้หายใจหายคอได้โล่ง นะไปยืนพ้นพื้นที่สีแดงได้สักพักใหญ่ๆ ก็ถือว่าทำได้ดีและมีโอกาสอยู่รอด การเจอกันของทั้งสองทีมนี้ก็ถือว่าลุกแข้งลุกขากันเป็นอย่างดีนะ แต่จะมาตัดแต้มกันเองโดยตรง ผลจะออกทางไหน นะเราไปดูกันแล้วกัน มาเริ่มต้นที่ผลงาน5เกมหลังสุดกันก่อนครับ เครโมเนเซ่เจ้าบ้าน ผลงาน5เกมหลัง รวมอุ่นเครื่องด้วย ปรากฏว่าเคโมเนเซ่ชนะ1ครั้งเสมอ1ครั้ง แพ้3ครั้ง ซึ่งในเกมลีก2ครั้งหลังที่เปิดมาหลังจากฟุตบอลโลกนี่คือแพ้ยูเวนตุส ในบ้าน 1-0 และก็ออกไปแพ้เวโรนา 2-0 ในแง่การลงทุนปรากฏว่าพวกเขากำไร2เกมครับ คือกำไร ในเกมอุ่นเครื่อง แต่ขาดทุนหมดเลยใน3เกมหลัง เพราะนั้นครับภาพรวมในแง่การลงทุนจึง ยังยืนในแดนลบ และซะส่วนใหญ่ในช่วงอุ่นเครื่องก็คงไม่มีใครไปตามลุ้นเคโมเนเซ่หรอก เชื่อว่าอย่างนั้นเลยนะ หลักๆก็คงจะมาเน้นในเกมลีกแหละ ซึ่งแน่นอนมันพาขาดทุน ส่วนทางมอนซ่า พวกเขากลับมาเริ่มต้นในเกมลีกครับ ก็จะบอกว่าทำได้ดีนะ แม้จะเป็นลูกเสมอทั้งเสมอฟิออร์และเสมออินเตอร์มิลาน แต่ มันเป็นการเสมอทีมใหญ่กว่า ทีมใหญ่กว่าอย่างฟิออร์นี่ก็ไม่ใช่ว่าใครจะเสมอได้ง่ายๆนะบุกไปเสมอด้วย ส่วนเสมออินเตอร์นี่โอ้โหต้องบอกว่าของแข็งระดับลุ้นแชมป์ลีกลุ้นพื้นที่ยุโรปเลยนะ ก็ยังเสมอได้ 2-2 ไม่แพ้ในบ้าน ภาพรวมรวมอุ่นเครื่องด้วยก็เลยกลายเป็นชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ เมื่อเทียบกับมาตรฐานของมอนซ่าที่เป็นอยู่ ในแง่การลงทุนก็ยอดเยี่ยม เปิดราคามา 4 เกมกำไร 3 ขาดทุน 1 ห่างลงกลมนี้แล้วก็ยืนแดนบวก เพราะนั้นแน่นอนครับ ถ้าเทียบกันในภาพรวมตอนนี้เคโมเนเซ่กับมอนซ่า อันดับและคะแนนในตารางก็เป็นมอนซ่าดูดีกว่า กดดันน้อยกว่า ภาพรวมของผลงาน5เกมหลังก็เป็นมอนซ่าดูดีกว่า การลงทุนก็เฉกเช่นเดียวกันดูดีกว่า สถิติการเจอกันก็ดูดีกว่าอีก 5 ครั้งหลังสุดมอนซ่าชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เพราะนั้นในภาพรวมข้อมูลพื้นฐานเป็นมอนซ่าดูดีกว่าครับ มาดูในส่วนของบรรดา5เจ้าท็อป2พูลโดยแฮนดิแคปคาดการณ์ มองเกมคู่นี้ไว้อย่างไรครับ ก็ดูเหมือนว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายครับเชื่อมั่นอกมั่นใจมอนซ่าครับ ปรับราคาลดลงหมดเลยทั้ง5ราย ในขณะที่ช่องเสมอครับปรับลดลง2เพิ่มขึ้น1ที่เหลือไม่ขยับราคา ในขณะที่ช่องเคโมเนเซ่เจ้าทั้ง5รายยังปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ก็ถ้ามองตามพูนี้ เจ้ายังคงเชื่อว่าชัยชนะไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเคโมเนเซ่ในเกมนี้อย่างแน่นอน แต่น่าจะยังเป็นทางทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่า ส่วนแฮนดิแคปในราคามีแค่น้ำนะเสมอมอนซ่า จะเอาเรื่องมอนซ่าลดลงหมดเลย ช่องทีม เจ้าบ้านเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นแม้ราคาจะมีแค่น้ำเจ้าก็ยังคงเชื่อใจว่ามอนซ่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ เรียกว่าพูทั้งแฮนดิแคปยืนอยู่ในทิศทางของการโดดเด่นชัดเจนและ เป็นการยืนแบบ5เจ้าท็อปเชื่อใจหมดเลยด้วย เพราะนั้นครับบวกกับข้อมูลพื้นฐาน วางใส่ต่อมอนซ่าราคาที่มีแค่น้ำครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวครับ คู่นี้มองว่า ลุ้นแค่เชียร์ฟรีกับกินเต็มนะ ถ้าชนะไม่ได้ ก็ไม่แพ้กลับออกมาเหมือนกันครับสำหรับมอนซ่านะอยู่มอนซ่าครับ มาคู่ที่2ครับเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปครับยังอยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอา อิตาลีนะ แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนครับสำหรับคู่นี้ครับเลเช่กับเอซีมิลาน สนนราคาให้เอซีมิลานเป็นต่อที่1ลูก คู่นี้บอกเลยครับว่าชื่อชั้นเกรดบอลห่างชั้นกันเยอะ เอซีมิลานยังเป็นทีมระดับหัวตารางลุ้นทางพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลุ้นทางแชมเปี้ยนลีก เป็นทีมกลุ่มนำเป็นทีมแชมป์เก่า ส่วนเลเช่นั้นเป็นแค่ทีมกลางๆตาราง ออกจากแนวครึ่งตารางล่างด้วยซ้ำ วันนี้ราคาต่อมา1ลูกลบ5ก็ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่นะ ผลงาน5เกมหลังสุดของเลเช่ครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเมื่อมองจากมาตรฐานของชื่อชั้นทีม พวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1ใน5เกมหลังสุด ในแง่การลงทุนก็กำไรได้ถึง4เกมขาดทุนเกมเดียว ทางลบกับหนี้แล้วยืนยันบวกสบายๆนะกินชาบูกิน MK ได้เลยล่ะสำหรับเลเช่ นะชื่อชั้นทีมธรรมดานะครับแต่ว่าพารวย ในขณะที่เอซีมิลานครับเป็นทีมกลุ่มนำ อย่างที่บอก ผลงานโดยรวม ถือว่าทำได้แค่ปานกลางนะชนะ1เสมอ2แพ้2ในขณะที่ในแง่การลงทุนนี่ย่ำแย่เลยเพราะว่า ไม่กำไรเลยสักเกมครับในช่วง5นั้นหลังสุด ล่าสุดก็เล่นในบอลถ้วย ก็ตกรอบครับ เสมอในเวลากับโตริโน่แล้วก็ไม่แพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ตกรอบไปแล้ว ในขณะที่เปิดเกมลีกมา ก็บุกเอาชนะซาแลนิตาน่าได้แบบหืดจับ 2-1 ในขณะที่เปิดบ้านเจอกับโรม่านำก่อน 2-0 แต่10 นาทีท้ายโดนโรม่าตีเสมอได้หน้าตาเฉย จากสมควรจะต้องบวก นะ 2-1 ก็ได้นะ 2-2 เลย นะขาดทุนยับครับ เพราะนั้นในภาพรวมเนี่ยเอซีมิลานดูดีกว่าเลเช่แค่เรื่องอันดับและคะแนนในตารางและก็ความเป็นทีมใหญ่ทีมเล็ก แต่ถ้าเทียบกันผลงาน นะเนื้อหาสาระในช่วง5เกมหลังเลเช่ดูดีกว่า โดยเฉพาะในเรื่อง ของการลงทุนนี่โอ้โห เด่นเลยคนละเรื่องเลย ทีมหนึ่งพาบวกแบบกินเหลาอ่ะอีกทีมหนึ่ง ขาดทุนยับอ่ะเนี่ยมีบัตรเครดิตก็หมดอ่ะ อย่างไรก็ตามครับสถิติการเจอกันปรากฏว่าเอซีมิลานดูดีกว่านะ ชนะได้3ครั้งเสมอ2ครั้ง ก็ถือว่าดูดีกว่าไม่มากนะเพราะว่าชนะได้3ครั้ง เสมอ2ครั้งแน่นอนเลเช่กินราคาแน่ๆเพราะยังไงเอซีมิลานเจอเลเช่ เจอไม่ว่าจะเย่าหรือเยือนยังไงก็ต่อราคาแน่ๆเพราะนั้นในข้อมูลเนี่ย ตัวสถิติเนี่ย ก็ต้องเทียบกันมองตามการลงทุนเนี่ยสูสีเลย เพราะนั้น สรุปแล้วยังดูว่าเลเช่เกมนี้น่าสนใจกว่าเอซีมิลานนะครับ มาดูบรรดาเจ้า5เจ้าท็อป2พูดูแฮนดิแคป ก็ปรากฏว่าวันนี้ในราคาพู เจ้าเลือกไปอยู่กับฝั่งเจ้าบ้านเลเช่นะ5รายปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอก็มีถึง4รายปรับราคาลดลง ในขณะที่ช่องเอซีมิลานทีมใหญ่เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยครับ เพราะนั้นเจ้าเชื่อใจเลเช่กับโอกาสเสมอนะ แฮนดิแคปเป็นราคาเอซีมิลานบุกไปต่อ1ลูกลบ5วันนี้เจ้าทั้ง5รายครับปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเอซีมิลานทีมเยือนมาต่อ ไม่กลัวไม่เชื่อแต่ปรับลดลงหมดเลยในฝั่งบอลรองเลเช่เจ้าบ้าน5รายยืนครบถ้วน เพราะนั้นภูแฮนดิแคปเลือกเชื่อใจบอลรองเจ้าบ้านเลเช่ครับไม่ชนะก็เสมอเลยนะ เพราะนั้นบวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ต้องอยู่รองเลเช่ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด8ดาวตัวที่2ครับเมื่อกี้10ดาวมอนซ่าเลเช่8ดาวนะครับ มาคู่สุดท้าย เป็นเกมระหว่างรองกับโอแซในศึกลีกเอิง แข่งขันกันตอน5 ทุ่ม ลองเป็นต่อที่ลูกครึ่งลบ5ราคาถือว่าแพงมาก เหตุผลที่มันแพงเพราะว่า2ทีมนี้อยู่กับคนละขั้วครับ ลองเป็นทีมหัวตาราง ลุ้นแชมป์ลีกได้อยู่นะต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยลุ้นแชมป์ลีกได้อยู่คะแนนห่างไม่มาก พอหวังได้ แม้ดูแล้วมันจะยากสักหน่อยเพราะว่าเปเชก็แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่เหมือนกัน ลองก็อย่างน้อยก็มีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคอยปลอบใจอยู่ ผลงานภาพรวมยังดูดีแน่นอนครับถ้ายืนอยู่ในระดับหัวตารางขนาดนั้น ในขณะที่โอแซเป็นทีมโซนท้ายตารางครับลุ้นหนีตกชั้นแบบเต็มตัว ผลงาน5เกมหลังสุดของรองครับปรากฏว่าชนะ3เสมอ2ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อย่างน้อยก็ยังไม่แพ้เลย ในแง่การลงทุนกำไร2เกมขาดทุน2เกมเจ้า1เกมพังล้มกับหนี้แล้วก็จับชนไม่ได้ไม่เสีย ส่วนโอแซผลงาน5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ1เสมอ1แพ้3ก็เกมเดียวที่ชนะนั้นดันเป็นเกมอุ่นเครื่องอ่ะ ชนะไฮนุสปิดอ่ะ ที่เหลือนั้นในเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยทั้งเกมลีกทั้งเกมบอลถ้วยดูไม่เอาเลย เสมอ1แพ้3มันก็เลยดูจะบอกว่าปานกลางก็ ให้ราคามากไปหน่อยนะต้องบอกว่าปานกลางออกมาทางแย่ก็แล้วกัน ในแง่การลงทุนนี่ชัดเจนครับขาดทุนทุกเกม เพราะนั้นแน่นอนครับเกมนี้อันดับและคะแนน ความเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กความเป็นเจ้าบ้านทีมเยือนลองเอาไปกินผลงาน5เกมหลังทุนก็ลองเอาไปกิน ในแง่การลงทุนขนาดลองไม่ได้กำไรนะแค่จับชนเสมอตัวก็ยังดูดีกว่าอยู่ดี สถิติการเจอกันมาเมื่อครั้งอยู่ลีกเดอร์ ลองก็ดูดีกว่าครับชนะ3ครั้ง เสมอ1แพ้1นะในข้อมูลพื้นฐานลองดูดีกว่าทุกด้านเลย ส่องพูดูแฮนดิแคปครับจากบรรดา5เจ้าท็อป วันนี้เจ้าทั้ง5ราย ดูง่ายครับเพราะยืนอยู่ฝั่งเจ้าบ้านล้วนๆ5รายลดราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้นหมดเลย นะวันนี้ราคาพูไม่มีแตกแถว ปรับส่วนแม้แต่รายเดียวในทุกๆช่องแดงก็แดงหมดเขียวก็เขียวหมด แฮนดิแคปก็แพงนะลูกครึ่งอ่ะ แต่เจ้ายังเชื่อใจบอลต่ออย่างรองปรับราคาลดลงหมดเลยในขณะช่องบอลรองโอแสก็เพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นวันนี้ภูเชื่อว่าลองชนะแฮนดิแคปก็คิดว่ายิงผ่านขาดเกินราคาได้ บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ วางใส่ต่อรองครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่3หรือตัวสุดท้ายใน EP 2นะ ส่วน EP 1ใครไม่ได้ฟังต้องไปฟังนะครับพรีเมียร์ลีก สรุปครับ EP 2 3คู่10ดาว1 10ดาว2คู่ แล้วก็8ดาว1คู่นะครับรวม3ตัว ก็เจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะขอให้ทุกท่านร่ำรวยสวัสดีครับ